นะไอ้เข้าใจไม่ดำแน่นอน
ดำบางส่วน
อ๋อดำบางตัวเขาบอกว่าตัวดำเนี่ยนะ
ครับผม
อ้า
ถ้าสมมติว่าเกิดดูแลไม่ดีนะทำให้เป็นมะเร็งได้จริงๆนะ
ใช่ใช่
จริงเหรอ
มะเร็งอะไรพี่มะเร็งอะไร
อืม เร็งลำแท้
มะเร็งลำไส้ อ่ะแล้วมา
ว้าย อ่ะตรงนี้
ฮะ
พวกเราที่อยู่หน้าจอแล้วก็มาเล็งแม่หมอกันต่อแล้วกันนะครับอ่ะ
ระวังเป็นโรคแล้วกันนะครับผมเจอแม่หม่อทีไรเป็นโรคมะเร็งเต้านมทุกทีเลยครับผมตรงนี้
ใช มะเร็งโอ้โห ตอนนี้เรามาดูนะฮะถึงเจ้าบ้านนะฮะ
ครับ
ค่ะ
ชาวเก้ศูนย์สี่ราชันสินเงินกันบ้างนะครับ
ก่อตั้งสโมสรดวงเป็นไงบ้างครับแม่หมอฮะ
ค่ะก่อตั้งวันที่สี่พฤษภานะคะ อยู่ที่ราศีอันนี้อันนี้อ่านไม่ผิดแล้วนะ
ครับผม
อยู่ที่ราศีเมษ
ฮะมีร้อนตัวด้วยนะครับผม
อืม น่ารักมาก
ใช่แล้ว
ราศีเมษฮะ
ค่ะด้านการงานนะคะดวงค่อนข้างจะแรงมากเลยนะ ต้องระวังการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายกระทันหันค่ะ
ครับ
ครับ
ถ้าเครียดจัดจนอยากแบบลาออกเปลี่ยนงานเนี่ยคงต้องแบบชะลอไว้ก่อน
โอ้
เบรกไว้ก่อน
อย่าใจร้อนใช่
อันนี้อันนี้ธรรมดานะขนาดบอกว่าเดินเดินแล้วแบบเพื่อนเรียกแล้วหันโบ๊ะเลยอย่างเงี้ย
อ่า
คอยังเคล็ดได้เลย
ใช่กระทันหัน
ครับผมหรือแม่หมอเดินผ่านปุ๊บแล้วหันตามเงี้ย
อ่า
เอ๊ะปวดคอ
ครับผมบางที่แม่หมอเดินไปแล้วกะว่าเออจะเหลียวไปดู
ใช
อ่า
อื ม
เหลียวไปปุ๊บไม่เจอแล้ว
อ้าว
ใช่
อันนี้ก็เรียกว่าไม่กระทันหัน
เออ
นะครับผมตรงนี้อ่ะทางด้านความรักเป็นไงบ้างแม่หมอ
ความรักนะคะ คนมีคู่ค่ะ ควรต้องเดินแบบว่าเดินทางแบบเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างอาจจะแบบ
อ่า
จากที่บ้านก็ไปแบบทะเล
ที่ราบสูงครับผมอ๋อเปลี่ยนวิว
อะไรอย่างงี้เออดาดฟ้าได้อะไรใช
ดาดฟ้าก็ได้ด้วย
ดาดฟ้าอีกแล้ว
ค่รับผมน่ามีแฟนขับเฮลิคอปเตอร์ไงวะเนี่ย
อืม ใช่
นะครับผมตรงนี้
อันนี้ก็คือสำหรับเรื่องของราศีเมษนะครับ
ครับ
ค่ะ
ความรักก็ดีอยู่แต่ว่าอาจจะต้องดูแลนิดนึง
ค่ะ ใช
นะครับแม่หมอแนะนำให้เปลี่ยนบรรยากาศนะครับ
่ ถูกต้องค่ะ
ถ้าเป็นออฟฟิศก็อาจจะหันโต๊ะหันโต๊ะอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเปลี่ยนบ้างจากจากโต๊ะเป็นเก้าอี้ก็ได้
เปลี่ยนทิศเปลี่ยนทาง
อ๋อก็คือ
จัดโต๊ะเป็นเตียงเลยดีกว่าไหมฮะ
อ๋อถ้าจัดโต๊ะเป็นเตียงแล้วเดี๋ยวดูมันไม่มีที่
เตียงมัน basic ไป
ใช่นะครับผมเป็นเก้าอี้อ่าเก้าอี้สนามดีกว่านะครับผมพับแล้วประกบปาง
อ่า
แม่
อ๋อมาดูการเงินดี
ปางได้
ก็ไป
กว่า
ครับผม
กินเรื่องของการบอลจริงๆการเงินล่ะครับ
<laughs> การเงินไม่ใช่การเงิน
การเงินนะคะมีเกณฑ์รายได้ที่เข้ามามากๆเลยนะแต่ว่าให้ระวังค่ะว่าค่าหมอค่ายาเนี่ยจะเป็นรายจ่ายสำคัญอืม
โอ้เนี่ยสำคัญเลย
ยังไม่ยอมหายทีพี่
อืม ใช่
มีตลอดเลยค่รับผม
ใช อ่ะ
ค่ะ
ร่างกายไม่แข็งแรง
สำหรับด้านสุขภาพครับ
มีเกณฑ์จะเกิดอุบัติเหตุจากการ
สุขภาพ
โอ้น่า
ทำงาน
อ๋อ
กลัวมาก เอาละตอนนี้มาดูผู้จัดการทีมของชาลเก้ศูนย์สี่นะครับก็คือเยนเคลเลอร์นั่นเองครับ
ครับ ใช่แล้วเป็นไงบ้างฮะเยนเคลเลอร์
ครับ เกิดเดือนนี้นะคะยี่สิบสี่พฤศจิกายนค่ะอยู่ที่ราศีพิจิกนั่นเองค่ะ
ครับผม ตกพิจิกนะฮะดวงคนพิจิกเป็นไงบ้างช่วงนี้ครับแม่หมอ
ค่ะด้านการงานนะคะเป็นช่วงแห่งการเตรียมตัวเริ่มต้นงานใหม่ธุรกิจใหม่แต่ว่าระวังศัตรูด้วยนะคู่แข่งจะทำให้เสียคะแนนในการทำงาน
อื
โอ้โห
ม
นะฮะก็เรียกได้ว่ามีมีคู่แข่งเยอะแหละ
อ๋อ ใช่แล้ว
ครับ
นะครับความรักความรัก
ความรักอยู่ในจุดที่ดีค่ะควรแบบเออ ราศีอื่นๆเนี่ยคนโสดเนี่ยจะมีโอกาสได้พบกันคนใหม่ถูกใจมีคู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋
อ๋อก็คือว่าหมาย
ก็
อ
ถึงว่าดวงราศีเนี่ยอยู่ในจุดที่ดีกว่าราศีอื่น
ใช่ใช
อ่า
่
อ่าแล้วก็สำหรับคนโสดเนี่ยจะมีโอกาสได้พบคนใหม่ที่ถูกใจ
โอ้นี่ดวงความรักดีมากเลยเนี่ยนะ
ใช่
เออแล้วแล้วคนมีคู่
ครับคนมีคู่เป็นไง
อยู่ในจุดที่ดีมากๆเลยเข้าใจกันมากขึ้นด้วยซ้ำ
ฮะ
อยู่ในจุดที่ดี
โอ้โห
ใช
มากๆนะ
่
ครับผม
ครับผมนะจุดจุดนี้
ครับผม
ครับผมการเงินเป็นไงการเงิน
การเงินนะคะรายได้มีเข้ามาเป็นปกติค่ะแต่ว่ารายจ่ายเนี่ยมีเกณฑ์ต้องเสียเงินเป็นก้อนใหญ่เลยนะ
อ่าถูกต้องโคตรแม่นเลยครับผมนะฮะรายได้ก็ต้องมีเข้ามาเป็นปกติ
อืม โอ้เป๊ะเลยนะฮะ
นะครับรายจ่ายก็ต้องเสียเงินนะฮะ
ครับครับ
ถูกต้อง
ใช่อ่ะแล้วสุขภาพนะครับ
ครับผม
อาการเจ็บป่วยบริเวณหัวเข่าค่ะต้องระวังให้ดีนะค เป็นโรคเกี่ยวกับกล้ามเนื้อ
อืมกรอบกรอบอืมกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะ
อ่า ครับผมเอาล่ะ นะฮะมาทางด้านนักเตะของชาเก้ศูนย์สี่กันบ้าง
อืม ครับ
ครับ
นะครับผมมาที่คลาสเยนฮุนเตลา
ครับ
นะครับ
อ๋อ
ผม
ผมคนนี้เป็นไงบ้างฮะ
มาดูฮุนเดล่าดีกว่านะครับฮุนเด
คนนี้นะคะจะ
ครับ
ล่าเป็นไงนะครับ
บอกว่าดวงเขาเป็นยังไงต้องมาดูกันค่ะเกิดวันที่ สิบสอง สิงหาคมนะคะอยู่ที่
อ่ะ
ครับ
ราศีกรกฎ
นี
เอ
อ่า
่โหหล่อเลยนิสัยแว่นดำนี่นึกว่าเด็กเชียงรายเนี่ย
อ ใช
อ๋
่
ครับผม
อ
สุดยอดเลย
ด้านการงานนะคะมีเกณฑ์ต้องแบกรับงานหนักมากเลยทั้งงานราชงานหลวงนะคะมีเข้ามาตลอดเลยต้อง
ครับ
ครับ
ระวังการ
อืม
ผม
จัดสรรเวลานิดนึง
เยี่ยมครับผมตรงนี้นะฮะ
ครับ อ่ะแล้วสำหรับความรักนะครับแม่หมอ
ความรักนะคะอยู่ในจังหวะที่ดีค่ะคนมีคู่เนี่ยจะมีความเข้าใจกันมากขึ้นด้วยซ้ำนะคะคนโสืดเนี่ยไม่มีจังหวะเลยอ่ะ
อืม อ ม อ
โอ้ไม่มีจังหวะ
ความรักไม่ชัดเจนต้องรออีกนิดนึงแล้ว
ืม
แม่
โอ้มัน
กัน
นะฮะ
ถ้ามันคล่อมคล่อมมันก็ไม่ดีนะชีวิตนะ
ใช่บางทีจังหวะนรกไง
ใช่
มันต้องอย่าคล่อมจังหวะ
คือเหมือนกับว่าแทบจะโดดหนีเลยทีเดียว
อืม
มันไม่สัมพันธ์
ใช่ครับผม
คือถ้าเข้าขาแล้วมันต้องลงรอย
อ่
อ่า
พี่บอกอย่างนี้แล้วนะ
า
ครับครับ
ครับจังหวะมันต้องได้ด้วย
ส่วนมากเข้าขาจะลงรอยหมดเลย
ครับ
ครับผมนะฮะพี่ไปการเงินแล้วครับผม
อ๋อ ครับผม
การ เกณฑ์รายได้มาจากการทำงานนะคะโดยเฉพาะงานพิเศษเนี่ยจะคึกคักมากๆเลยนะแต่ระวังของใกล้ชิดนิดนึงเพื่อนฝูงเนี่ยเออจะมาขอความช่วยเหลือ
ฮะ
อ๋
อย่างพี่กะเพรา
อ๋อ
อ
ได้เงินเยอะพี่โป้งมายืมหน่อย
อ๋อไม่มี
ได้ได้
หาหมอ
ปัญหา
ผมเออไม่มีปัญหาก็ยืมกัน
เออ
ยื้อไปมาอยู่แล้ว
ได้เออ
ยืมแสนนึงไม่เคยคืนอะไรเงี้ย
แสนหนึ่งเหรอ
เฮ้ยอย่างนั้นดิ
สบายสบาย
โอ้ย
ไอ้ชามันก็คิดดอกก็คือตามปกติ
ถูก
นะครับ
แต่ถ้าน้องยืมนะพี่ไม่คิดดอก
อ๋อ
ใช
เลย
เอ่ ยจริงอะ
ใช่ คิดจริง <laughs> ครับผมสุขภาพสุขภาพ
สุขภาพนะคะไม่น่าเป็นห่วงค่ะแต่ว่าควรดูแลคนในครอบครัวให้มากเพราะว่าอาจจะมีเกณฑ์เจ็บป่วย
โอ
อ่าตรงนี้นะครับนั่นคือสถานการณ์โดยรวมของชาเก้ศูนย์สี่เจ้าบ้าน
้ เยี่ยมเลย เอาละเรามาดูอีกหนึ่งทีมนะครับก็คือฮัมบูร์กนะฮะอันดับแปดนะครับอยู่ในอันดับที่อยู่ในคะแนนที่สี่สิบสี่แต้มนะครับ
ครับ ครับผม
ค่ะ
ครับ
สิงห์เหนือฮัมบูร์กก่อตั้งเมื่อไหร่ครับแม่หมอ
ยี่สิบเก้า กันยานะคะอยู่ที่ราศีกันค่ะอยู่ในช่วงของการเตรียมตัวนะคะเพื่อรับสิ่งใหม่ๆแต่ว่า
ครับ โอ้ อืม
ครับ
ไม่ควรแบบเออประมาทในการแบบทำเอกสารอะไรอย่างนี้ค่ะเพราะว่าแบบเฮ้ยถ้าเราอ่านเอกสารผิดทำเอกสารผิดนี่พลาดไปเลยนะ
อืม
ครับผม
ใช่หรือแบบแม็กผิดหน้าอย่างเงี้ยเมื่ออ่านข้ามเนาะ
อ๋
ถูกต้อง
เออเอาไม่ใช่อย่างนั้นใช่ไหมแม่หมอ
อใช่แล้ว
ไม่ไม่เอกสาร
ไม่ใช่
หมายถึงว่าเอกสารสัญญาอะไรอย่าง
สำคัญ
ใช่ใช่ค่ะ
เงี้ยอ๋อ
ถูกต้องความรักเป็นไงฮะ
ความรักนะคะคนมีคู่ระวังการพูดการกระทำให้ดีนะคะเผื่อแบบ
อืมหมูตรง
ขัดแย้งเดี๋ยวทะเลาะกัน
อืม
โอ้เยี่ยมใช่เลย
นี่ไง
ใช่
อ่ะ
งุ้งงิ้งงุ้งงิ้งเลย
เรื่องเล็กเป็นเรื่องใหญ่นะ
แล้วคนโสดคนโสดอย่างผม
คนโสดนะคะอืมกล้าพูดคนโสดนะคะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาค่ะแต่อาจมีลักษณะที่แบบแตกต่างกัน
ครับ อ๋
อ่า
ถ้าพี่ชาวโสดใช่ไหมพี่
อ
อ่า
ชาวติดอ่าอีกคนนึงเนิร์ดอย่างเงี้ยอีกคนนึงแบบว่าฮิปฮอปไปเลยเงี้ย
อ่า ติดนี่คือติดอะไร
ติดชึ่ง ติดเดียว
ติดหญิงติดหญิง
เอ้ ย
ติดอะไร
ครับผม
ติดหญิง
ติดกันแล้ว
ติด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 
การเงินมากดีกว่านะคะการเงินอยู่ในจังหวะที่ดีเลยนะแถมมี
ดีครับ
ครับ
รายจ่ายด้านภาษีสังคมหนักมาก
โอ้โห
ใช่ไหม รายได้เยอะก็ต้องมี
เหรอ
ช่วงนี้เพิ่งโดนเนี่ยเพิ่งโดน
บริจาคใช่ไหมเออ
นะครับ
อ๋อ
นั่นแหละ
ผมงาน
โดนโดนด่านเหรอ
งานนู้นงานนี้
อ๋อประตูเงินประตูทองอ๋อ
ประตูเงินประตูทองโดนด่านโดนด่านแต่งงานโดนเยอะแยะไปหมดนะครับผม
ใช่ใช่ แล้วสุขภาพอ่ะ
ภาพเล็ก
ต้องระวังโรคภัยไข้เจ็บเกี่ยวกับช่องท้องค่ะ
อ๋
ๆอ่
จะเป็น
อ
าจะเป็นปัญหา
ปัญหาระวังนิดนึงใช่
ใช่คือเป็นปัญหาว่ามันฟิตกางเกงเหรอ
ครับผม ช่องท้องผมเป็นรู
อ๋อเหรอ
อืม
ฮะ
เฮ้ยตรงไหน
เนี่ยครับผม
สะดือไง
โอ้
อ๋อเขาเรียกสะดือ
โอ้โ
โห
เหรอครับเออผมเรียกว่าทำถ้ำทางน้ำไหล
ถ
โอ้ถ้าเอาถ้าเอาเหรียญไปนี่กบคาบเหรียญเลยเนี่ย
นะครับผม ใช่ฮะสิริมงคล
ถือว่าเป็นของม มงคล
สิริมงคลนะครับผู้หญิงต้องมา
ครับผม มาที่ผู้จัดการทีมนะครับนั่น
ดูหัว
ค่ะ
คือทอสเทนฟิงค์ครับผม
ครับผม
ทอดเทนฟิงนะครับผมอ่าฮะ
ครับ
เกิดวันที่ยี่สิบเก้าตุลานะคะอยู่ที่ราศีตุลนั่นเองค่ะด้านการงาน
ราศีตุลนะครับ
โอ้โห
อ๋อ
ผมโอ้โหโม
วันนี้ค่ะตา
เนี่ย
ฮอคด้วย
โงเฮงดีนะ
อันนี้คือพี่แบงค์วงแค่ตอนแก่
ถูกต้องใจ
อ่า
ครับผม
ฉันรู้
ใช่
ว่าฉันแทนเต้าไม่ได้
เขาเขา
เอ้ ย
ถอดเส้นฟิงว่าไงบ้าง
ครับ
ด้านการงานนะคะต้องระวังเรื่องเอกสารสัญญาให้ดีๆเลยนะมีเกณฑ์จะตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบ
โอ้เหมือนพี่เลย อ่า
อ่
เออ
นะฮะ
า
แม่เขาเรียกว่ามีเรื่องเกี่ยวกับสัญญงสัญญา
ความรักความรัก
ใช
เสียเปรียบตลอด
ถูก่ต้อง
ความรักนะคะคนมีคู่เนี่ยจะมีปัญหาเข้ามาต้องระวังการตัดสินใจให้มากๆเลยส่วนคนโสดเนี่ยจะได้เจอคนที่แบบไม่ดีมีเจ้าของแล้วอะ
นะฮะ อืม
โอ้มาหลอกเรา
อ๋อโอ้ความรักก็ไม่
โอ้
ดิ
ค่อยดีนะ
ความรักไม่ค่อยดี
เออ
เออส่วนการเงินการเงิน
อะ การเงินนะคะมีรายจ่ายเข้ามาหลายด้านมากอาจถึงขั้นแบบว่าถูกหลอกลวงถูกโกงก็มี
โอ้โห
โอ
โอ้ตาย้ตายตายตาย
นะครับเพราะ
เออ
เงินก็แย่รักก็รักก็อ่า
ว่า อ่า
ใช
งานก็ไม่เดินเงินก็แย่รักก็ห่วยอ้าวช่วยดูสุขภาพหน่อยครับแม่หมอ
่ ค่ะ สุขภาพก็ยิ่งมีเกณฑ์เจ็บป่วยกันทันทันอีกโอ
โอ
โอ้โหราศี
้ย
้
ตุลนะทำบุญด่วนนะฮะนะ
ใช่
เออ
ครับช่วงนี้หน้าทางไม่ค่อยดีนะครับชาวราศีตุลยังไงก็มีเวลาทำบุญนิดนึง
ใช่ผมว่าทำบุญบางทียังไม่รอดเลยนะบางคนไปทำบุญลงศพอะไรเงี้ย
ค่ะ
อ่า
ขับรถออกมารถชนอีกดอกหนึ่งอย่างเงี้ย
อืม
จริงเหรอ
อ้าว
เออคือ
โอ้โห
มันใหญ่ฮะเพราะฉะนั้นผมบอกว่าต้องนั่งสมาธิอยู่บ้านก็ได้
อ่า อ่
อื
ยุบ
า
ม
หนอบวมหนอยุบหนอบวมหนอ
ยุบหนอพองหนอ
จริงๆอยากให้บวมอยากให้บวมหนอพองหนออย่างเดียวไม่มี
ยุบหนอพองกาเฮ้ย
มิ เออยุบหนอพองกาพองกา
เอานี่ดีกว่าซองฮึงบิน
ครับผม
เป็นยังไงบ้างฮะ
ฮะ
ซองฮึงมิน
นักเตะของเขาซองฮึงมิน
เกิดวันที่แปดกรกฎาคมนะคะที่ราศีเมถุนค่ะด้านการงานนะคะมีปัญหามันคนรอบข้างล้วนๆเลยนะ
ครับ
ครับผม
โอ
อืม
นะฮะ
้ ต้องระวังคนร่วมงาน
ราศีเมถุนนะครับผม
ดูหัวยังไม่เท่ากันเลย
ใช่
ใช่
ทำไมอ่ะ
ครับผม
นะครับผมตัดผมฟูเบี้ยว
เขาตัดผม
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
พี่ว่านอนนอนเพื่อเราตื่นเพิ่งมาถ่ายรูป
อ่า
ใช่ใช่นะครับ
นะครับผมการงานเป็นไงฮะ
การงานไม่ค่อยดีค่ะจะมีปัญหาจากคนรอบข้างเนี่ยแหละต้องระวังให้ดีๆนะคะแล้วก็ระวังเรื่องการตัดสินใจด้วยอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ๋อต้องเปลี่ยนอารมณ์หน่อย
ครับ
ใช่ส่วนความรักนะคะจังหวะดวงค่อนข้างจะนิ่งนะทำให้แบบปัญหาเรื่องเงินขัดแย้งอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับครับ
ครับ
ส่วนคนมีคู่ค่ะเออคนมีคู่เนี่ยแบบว่าโอ้โหน่าสงสารมาก
ทำไมอ่ะ
มีโอกาสเจอคนถูกใจแบบไม่ตั้งใจ
อ๋อก็ดีดิ
น่าสงสารป่ะ
อืม
สงสารทำไมเราเออก็เรียกว่าปุ๊บปั๊บรับโชค
เขาเรียกว่า บุบุพเพอารวาส
อ้าว
ถูกต้อง
บุตรเพอาละวาดไงน่าสงสารแบบ
เรียกอย่าง
ต้องแม่หมอน้ำหนึ่งหมออะไรนะ
ใช่บุพเพอาละวาดพี่หิน
ทำไม
ไอ้ยมีอีกอะไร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 นะ
อะไร อะไรคือที่เห็น
ครับผม
อะไรจ๋านะบุพเพอารวาสอะไรสักอย่างเอออ่ะ
สักอย่างนะฮะตรงนี้
มีทางด้านของการเงินตอนนี้ที่โดดเด่นใช่ไหมฮะ
อ่า การเงินนะคะมีโชคลาภที่โดดเด่นมากในสิ่งเก่าๆจะได้คืนนี่ดีใจด้วย
อืม
โอ้ดีนะครับตังหายได้คืน
ใช่ อ่ะแล้วสำหรับสุขภาพเห็นบอกมีผลพวง
ผลพวงจากการทำงานหนักเนี่ยจะทำให้เกิดความเครียดมากเป็นพิเศษต้องระวัง
อ๋อ
ครับผมนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วก็ดูแล
อ๋อ
อ๋อเลย
พวงให้ดีแล้วกันครับผม
ดูแลผลพวงของชีวิตให้ดีเอาละครับและนี่ก็คือสิ่งที่แม่หมอได้ฟันธงนะครับให้กับพวกเรานะฮะถึงราศีต่างๆข้อดีข้อเสียนะครับก็ลองเอาไปปรับใช้ดูแต่ส่วนชาวเก้ศูนย์สี่แล้วก็ฮัมบลูกนะครับ
ครับผม ฮะ ครับ ฮะ ครับ
ดวงจะแข็งใครจะแกร่งกว่ากันเดี๋ยวช่วงหน้าแม่หมอจะมาดิวเทพยดาฟ้าดินเสี่ยงทายให้ได้ฟันธงกันชัดๆกับรายการสวัสดีเซียมซีครับสักคีรู่เดียวครับ
สปาเซียมซ เดี๋ยวมาครับ มามามา
โอ้โหโอ้โห
กลับมาอยู่ต่อครับแม่ช่วงนี้ก็เรียกได้ว่าลูกนี้ร้อนแรงมาก
อิทธิฤทธิ์ โอ้ลูกดิ้นลูกดิ้นลูกดิ้นโอ้โห
โอ้โห
แม่รับลูกหน่อยรับลูก
มามาเออมารับลูกหน่อยรับลูกหน่อยเออมันก็ต้องเพาะหน่อยใช่ไหม หนงอยู่ที่ฟาร์มเพาะไหม
จริงๆเราไม่อยากออกเลยนะ
เจ้า
เหรอฮะอ๋อชอบชอบเสียงเพลง
ชอบเสียงเพลงเหรอ
อ๋อชอบเสียงเพลงเพราะว่ามีมีเสียงเพลง
ชอบชอบ ใช่น่ารักน่ารักอะไร
ใช่ ไหนไหนเอาวางวางวางนี่วางวางพี่วางวางนี่วางวาง
เพราะเธอ
วางวางวางเออนวดหน่อยนี่อ่ะมาไหมหมอมา
มา
ครับผม
ทีเดียววันนี้นะ
อ่า
เดี๋ยวยิงฉุบกัน
ครับผม หนึ่งสองห้า
ตัด
ตัดอภิป้องเลือกก่อน
แอ
ใช่
ฮะ
ก็เป็นชาวเก้ศูนย์สี่อะไรกัน
หำบูของอ้วน
อ่า
ตรงนี้หำบูพี่ชาวชาวแก้พี่ป้องดอกเดียวรู้เรื่องวันนี้แม่หมอพร้อมนะครับ
อ่า พร้อมว้าย
แม่หมอพร้อมแม่หมอเต้นก่อนดิแม่หมอไม่ไม่อัญเชิญอะไรลงมาเลยอ่ะแล้ว
พร้อมแล้ว
นิดหนึ่งนิดหนึ่ง
มันจะขังได้ไง
อ่าเชิญนะเชิญนะเชิญ
เออขังขังหน่อย
เอ อ
ต้องบูชาหน่อย
ใช่
เฮ้ย
come on เดียว
เอ๊ โดนแน่
มาดิโอ้เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยเอายังเนี่ย
เอาแล้ว
เอาแล้วเหรอ
จบแล้ว
จบแล้วเหรอ
จบแล้ว
โหอะไรวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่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 
นี่มาสามสี่
เสร็จไวไปเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวคืนคืนค่าตั๋วให้ครึ่ง
โอ้ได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 ้อะไรนะเมื่อกี้
ดูเร็วดูเร็ว
เสร็จไวไป
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเลี้ยงข้าวแล้วกัน
จริงเหรอ
เออเดี๋ยวพี่เลี้ยงข้าวเพราะว่ามันออกเร็ว
มัง มาถึงเยอรมันพี่จะมาเลี้ยงข้าวอะไรมันแพงนะพี่
โอ้โหสบาย
เออ
เยอรมันนะพี่
เยอรมันเนี่ยเขาขึ้นชื่อเรื่องขาหมู
เลี้ยงข้าว
ถูกต้องขาหมูเยอรมันทอด
อ่า แล้วนี่พี่โทรเลยพี่โทรสั่งไอ้นี่เลยอ่าน้องที่เยอรมันเลย
อ่า
บอกว่าน้องน้อง
ที่โรงเบียร์ป่ะเนี่ย
เยอรมันมันเยอะมากด้วย
น้อง ขาหมูหน่อยขาหมูมันบอกว่าโอ้พี่พอดีว่าพาไม้แฮมมาขาหมูเนี่ยมีเศรษฐีสั่งไปหมดเลย
อ่า อ่า
ก็เลยได้นี้มา
ได้อะไร
หนังเป็นขาหมูแต่เราเสริม
หนัง
option ให้ขาหมูหนังไข่
หนังไข่
เออ
โห นี่พี่เอาหนังไข่มาเทียบกับหน้าผมเนี่ยเหรอ
<laughs> ใช่แล้ว
หน้าผมได้แค่หนังไข่เหรอพี่
หวาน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 
มันต้องมีเนื้อมีไส้มีอะไรบ้าง
อ๋อ เออว่ะ
อยู่ดีพี่ให้หน้าผมไปเปรียบกับหนังไข่
ก็ถึงก็บอกอ่ะป้าป้าขาหมูหน้าหนังไข่
นี่ไง
อืม
ป้าหามันด่าอะไรกูวะ
เออ
หน้าหนังไข่
ไม่ใช่ก็คือว่า
ยังไงขอให้ใส่บ๊วยย่นเข้าไปด้วย ครับผม
ก็คือโปะหน้ามาเป็นขามันหนังกับไข
อ่ืม
นี่หนังล้วนเลยเหรอ
หนังล้วน
โอ้โหถ้ามีป๊อปคอร์นด้วยนั้นดูเพลินเลยล่ะ
ใช่ภาพยนตร์เลยล่ะ
โอ้โห
ครับผมตรงนี้ครับผม
อืมจับมือไปด้วยดิจับมือไปด้วยเวลาแบบดูเอออ่ะพี่ถือให้พี่ถือให้พี่
จับมือจับมืออ่า ครับผม
พี่เป็นโต๊ะให้แล้วกัน
แม่ดีนะเนี่ยที่เรารักกันมาก
เออเนี่ยดูป๊อปคอร์นเหมือนดูหนัง
ครับผมอ๋อจับมืออย่างนี้
เออจับมือเหมือนป๊อปคอร์นลงหนังเนี่ยภาพยนตร์ นะฮะป้อนหน่อยป้อนหน่อย หอมด้วย
อืมแล้วมีหอมไง
หนังแล้วก็หนังแล้วต้องไข่ด้วยไข่
อ่า
เอ อ
ตัวเองไข่จ้า
อือหือไม่โห
พี่นะเคยนะ
ไข่พี่
เอานี้นึงนี้นึง
ไข่พี่ไม่ด้านหรอก
เอานะ
ปกติไม่ค่อยชอบกินไข่เท่าไหร่
กินไข่พี่เอาหน่อย
งั้นไม่กินไข่เหรอเตาะได้ไหมเตาะ
ตะตะตะก็ได้
เออเออ
เออพี่เคยทำอย่างนี้นะแล้วแบบว่าหกปุ๊บเนี่ยน้องเปลี่ยนเสื้อผ้าเลย
จริงเหรอ พี่เทเลย
ไอ้บ้าเดี๋ยวเปลี่ยนรายการ
ครับผม
ไปเป็นรายการแบบอื่นมาโทษเอาละฮะอย่าลืมนะฮะชาลเก้ศูนย์สี่กับฮัมบูร์กนะฮะคืนวันอาทิตย์นี้สี่ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะฮะลงฟาดแข่งกันที่ จี เอ็ม เอ็ม Sport วัน แล้วก็ จี เอ็ม เอ็ม Sport ทู เอช ดี นะครับมาดูกันว่าที่แม่หมอทำนายนะครับจะออกทางชาลเก้ศูนย์สี่หรือเปล่าแต่ผมค่อนข้างเชื่อใจว่าแม่นยำมากนะว่าวันนี้วันนี้ก็บูชากันไปนะฮะด้วยของจากเยอรมันเลยทีเดียวเอาอะไรยังไงก็ติดตามนะครับวันอังคารกับวันวันอังคารถึงศุกร์นะครับสนุกทุกวันห้าทุ่มถึงห้าทุ่มครึ่งนะฮะแล้วก็อย่าลืมไปเช็คด้วยข้อมูลกับเรื่องราวของสารพัดกีฬาเลย ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอ็ม เอ็ม สปอร์ต ดอท คอม นะครับแล้วก็วันนี้หมดเวลาแล้วนะฮะ
ไข่พี่เป็นไงบ้าง
อือหือ
อร่อยมาก
อร่อยเหรอ
อ๋อแล้วมี
นี่น่าอร่อยแล้วเหรอ
มีรสชาติไหมื
อ ม
ฝุดฝุด
ปุดปุดอืม
ไข่
อ่ะงั้นวันนี้
ลาเลย
ลาคุณผู้ชมหน่อยแม่หมอ
อ่าแม่หมอลาแม่หมอมันจะหวัดดีแล้วโอ้โห
ลาหน่อย หวัดดีอย่างเดียวเลยอ่ะ
ส่งรายการดิส่งปิดดิ
เออ แบบติดตามกันต่อเลยเออ
เออติดตามไปต่อ
พรุ่งนี้นะคะสามารถติดตามรายการเราได้ใหม่นะคะในรายการสปอร์ตเซียมซี
ว้าวไปก่อนสวัสดีครับ
You cast a spell on me, spell on me. You hit me like the sky.